สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยนำเสนอเป็นประจำนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าหมู่บ้านรื่นฤดีสามนะครับก็มีทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังมุมนะครับทำเลดีมากๆเลยนำเสนอหนึ่งหลังนะครับนี่อยู่ในหมู่บ้านนี้ตามผมไปชมกันได้เลยครับ อันนี้เป็นถนนหทัยราษฎร์นะครับก็กว้างๆแบบนี้สี่ช่องจราจรนะครับฝั่งนี้มุ่งหน้าตลาดมีนนะครับตลาดมีนประมาณสักสี่กิโลไปชนกับถนนสุวินทวงศ์เนี่ยประมาณสักกิโลครึ่งนะครับหน้าปากซอยหทัยราษฎร์ก็มีบิ๊กซีใหญ่นะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับก็ หมู่บ้านรื่นฤดีสามนะครับอยู่ระหว่างซอย หทัยราษฎร์ยี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดนะครับนี่หมู่บ้านนี้หน้าหน้าปากซอยก็มีบิ๊กซีมินิแบบนี้นะครับเข้าจากหน้าโครงการไปถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับหลังที่จะนำเสนอนะครับฝั่งนี้ก็มุ่งหน้าไปตลาดหทัยมิตรตลาดหทัยมิตรก็ประมาณสักสี่กิโลเลยตลาดหทัยมิตรไปก็จะไปสายไหมไปพหลโยธินไปสนามบินดอนเมืองได้นะครับนี่แบบนี้ โอเคเดี๋ยวตามผมไปชมภายในบ้านกันต่อได้เลยครับ ครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านหลังที่จะนำเสนอแล้วนะครับหมู่บ้านรื่นฤดีสามนะครับอยู่ระหว่างซอยหทัยราษฎร์ยี่สิบห้ากับซอยหทัยราษฎร์ยี่สิบเจ็ดนะครับเข้าซอยมาประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับอยู่ข้างๆกับสวนหย่อมของโครงการเลย หลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังมุมนะครับนี่หลังนี้ไป อันนี้เป็นถนนหน้าตัวบ้านนะครับก็เป็นคอนกรีตกว้างๆแบบนี้รั้วขาวๆอันนั้นเป็นสวนหย่อมของหมู่บ้านนะครับก็มาถึงตัวบ้านเนี่ยจากสวนหย่อมมาถึงตัวบ้านไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ หลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังมุมนะครับมีพื้นที่ด้านข้าง นี่หลังนี้หลังนี้เลยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดยี่สิบเก้าตารางวานะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำ นี่เลยท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้าสุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้นะครับก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ แอท โฮม สี่ นะครับ แอท ไซน์ โฮม บ้านแล้วก็เลขสี่นะครับหลังนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับก็เข้าจากถนนหทัยราษฎร์นะครับ เข้ามาประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบเมตรก็มาถึงบ้านหลังนี้นะครับหน้าปากซอยก็มีบิ๊กซีมินินะครับตลาดที่ใกล้ๆนะครับก็จะมีตลาด หทัยมิตรกับตลาดมีนบุรีระยะทางพอกันนะครับประมาณสี่กิโลนะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านกันนะครับ ด้านหน้าด้านข้างนะครับต่อเติมหลังคาไว้แล้วนะครับ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันพื้นปูกระเบื้องไว้ให้แบบนี้นะครับ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันหน้าบ้านหนึ่งคันนะครับ นี่เลยนี่เลยหมู่บ้านรื่นฤดีสามนะครับ หลังนี้หน้าบ้านหันทิศใต้นะครับทิศดีด้วยลมดีนะครับทิศใต้ นี่นะครับนี่นะครับ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังมุมนะครับ หลังมุมทาวน์เฮาส์หลังมุมเนี่ยไม่ค่อยมีมาบ่อยนะครับนานๆจะมีมาสักทีหนึ่งนี่ หลังมุมหาเยอะนะครับลูกค้าหาเยอะอันนี้พื้นที่ด้านข้างนะครับปั๊มน้ำแทงน้ำติดตั้งไว้ให้แล้วด้านหลังต่อเติมครัวเต็มพื้นที่นะครับแบบนี้ ไปเดี๋ยวตามผมไปชมภายในบ้านกันต่อครับผม ไปเดี๋ยวตามผมไปชมภายในตัวบ้านกันนะครับนี่นะครับภายในบ้านเนี่ยครับห้องโถงชั้นล่างนะครับก็เขาจะเล่นระดับไว้นิดนึงนะครับพื้นเป็นกระเบื้องแบบนี้เล่นระดับไว้มีบันไดหนึ่งขั้นนะครับนี่แบบนี้ฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบนะครับ หลังนี้ก็ ต้องปรับปรุงนิดนึงนะครับขายตามสภาพนี้นะครับ ด้านล่างอ่าทางด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยอยู่ใต้บันไดอ่าเดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำชั้นล่างกันหน่อยนะครับ นี่นะครับห้องน้ำชั้นล่างนะครับก็ ชักโครกอยู่ฝั่งด้านนี้ นี่นะครับนี่นะครับ ออกจากห้องน้ำนะครับไปชมกันต่อนะครับด้านหลังนะครับต่อเติมครัวไว้ให้เต็มพื้นที่เลยนะครับทำ built-in เคาน์เตอร์ไว้สวยๆนะครับ นี่ห้องโถงมาถึงตัวนี้เลยนะครับเป็นรูปตัว L แบบนี้ครัวเนี่ยต่อเติมเต็มพื้นที่นะครับ ลงเข็มเรียบร้อยทำไว้ให้สวยๆแบบนี้นะครับบุผนังเต็มพื้นที่เลยฝ้าเป็นฝ้าทีบาร์แบบนี้นะแล้วตรงนี้มีช่องแสงนะครับสองช่องกลางวันไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะมีแสงสว่างเพียงพอนะครับเคาน์เตอร์ built-in ไว้สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปตัว L ยาวๆแบบนี้เลย นี่นะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับก็เป็นลานโล่งๆเป็นลานซักล้างนะครับมีประตูกั้นเป็นสัดส่วนนะครับแบบนี้แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศติดตั้งไว้ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูทางออกไปด้านข้าง อันนี้นะครับ โอเคกลับเข้ามาดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมชั้นสองกันต่อได้เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นมุมห้องโถงนะครับจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านแบบนี้ ไปเดี๋ยวตามผมไปชมชั้นสองกันต่อได้เลยครับ ขึ้นมาถึงชั้นบนนะครับพื้นชั้นบนเป็นกระเบื้องแบบนี้นะครับเลี้ยวขวาก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของหลังนี้นะครับหน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ นี่ฝ้าชั้นบนก็เป็นฝ้าฉับเรียบแบบนี้ นี่เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ห้องนี้ ห้องน้ำชั้นบนเนี่ยจะมีประตูทางเข้าสองบานนะครับ มีประตูทางเข้าทาง ห้องนอนใหญ่หนึ่งบานแล้วก็เข้าทางโถงบันไดหนึ่งบานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันนะครับ อ่าโอเค ห้องนอนที่สองก็จะอยู่โซนด้านหลังนะครับนี่ห้องนอนที่สองนะครับ หมู่บ้านรื่นฤดีสามนะครับถนนหทัยราษฎร์นะครับด้านหน้าโครงการก็มี บิ๊กซีมินินะครับ นี่นะครับอันนี้ห้องที่สองนะครับ ไปต่อกันด้วยห้องนอนที่สามนะครับห้องนอนที่สามก็อยู่ คู่กันนะครับระหว่างห้องที่สองกับห้องที่สามนี่อยู่คู่กันอยู่โซนด้านหลังทั้งคู่เลยนะครับ นี่นี่ห้องนอนที่สามนะครับ ห้องทาวน์เฮาส์หลังมุมก็จะได้เปรียบตรงที่ มีหน้าต่างด้านข้างนะครับทำให้ห้อง โปร่งโล่งแบบนี้นะครับเหล็กดัดมุ้งลวดติดตั้งไว้ให้แล้วทั้งหลังนะครับหลังนี้ นี่นะครับอันนี้ห้องที่สาม ต่อด้วยห้องน้ำชั้นบนนะครับห้องน้ำมีสองห้องนะครับชั้นบนหนึ่งห้องชั้นล่างหนึ่งห้อง อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นบนก็อันนี้เป็นประตูทางเข้าทางโถงบันไดนะครับ ห้องน้ำชั้นบนกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับหนึ่งเครื่อง ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านละแวกนี้นะครับแถวหทัยราษฎร์หทัยมิตร แถวใกล้ตลาดมีนบุรี นิมิตใหม่นะครับเรามาดูหลังนี้นะครับหมู่บ้านรื่นฤดีสามนะครับเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังมุมทำเลดีมากๆนะครับก็สำหรับรีวิวบ้านหลังนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กด กระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย